ทุกคนได้ป่ามายามมอง ใส่อยู่น้ำบ่อ มันแม่นลากมองไปไว้ฝั่งนู้นติดระบ่ยุกยุกยุกอู้ได้หลายดินี่ทุกคน โอ้ยได้ปลาขาวด้วยปลารดมีปลารดปลาขาวเขาเรียกปลาอะไรนะปลากระดีปลากระเดิด แล้วก็ปลาปกหางแดง คุณนี่ <laughs> ไทยไทยกระเทินบกกระเทินน้ำปลาปกหางแดงปลากระเดิดจ้าแล้วก็ปลาหลด คุณน่ะ เดี๋ยวปายาจะไปแกงใส่หน่อไม้ดองแกงปลาสดเนาะใส่หน่อไม้ดองแกงแบบบ้านๆเราคือตำพริกแกงแล้วก็ใส่หน่อไม้ดองมา ไปเก็บใบแมงลักกันในสวนไปแวะเข้าสวนให้อาหารปลาพร้อมเรียบร้อยเบิ้งเบิ้งเบิ้งเขาทุกคน เขางามงามเห็นไหมมืดไหม เขาใส่พ่นฮอร์โมนงามงามมาเบิ้งมาเบิ้งกำลังออกอันนุนอันนุนงามหลายล่มแล้ว <laughs> ล่มหมุบเอาฟ้าไปเลย อันนี้ยังไม่ทันออกหมดเพราะว่าตรงนี้มันค่อนข้างถี่เนาะ เอาหวันหวันเขาหวันเขาเขาเรียกยังไงนะหวันเพิ่มเอาไว้เพื่อที่จะให้ เสียงอะไรตา อ๋อเสียงน้ำ
สะอาด
เพื่อที่จะให้เวลาตรงไหนไม่ขึ้นไปถอนซ่อม ถ้านี่ไม่ได้ถอนซ่อมถอนซ่อมก็ไม่หมดมันหลายโพดถี่เลยไปจะไปเก็บแมงลักกันทุกค่ำ ถึงสวนแล้วทุกคนเลยให้อาหารปลาก่อน นี่คือวิธีการให้อาหารปลา ขึ้นไหมล่ะ ให้พิษเวลาไม่ค่อยอยากขึ้นดอกขึ้นไม่ขึ้นก็ช่างหัวเถอะ เดี๋ยวจะเก็บแมงลักก่อนเดี๋ยวมันจะค่ำเนาะ มันก็เริ่มมืดแล้วเด่นขึ้นไหม ทำไมปลาไม่ค่อยขึ้นให้ตา เมื่อเช้าก็ไม่ค่อยขึ้นได้ให้นะ ขึ้นไหมนะ อ๋อขึ้นอยู่ ให้หน่อยเดียวนั่นนะ อ่ะขึ้นแล้วทุกคน มันเห็นเงาคนไม่ได้หรอกได้ปลามันตื่นสงสัยมีนกมากวนแน่เลย นกมันชอบมาจับบนราวนะแล้วมันก็ เจิดลงมันย่าน มาเดี๋ยวเราจะมาเก็บแมงลักกัน แมงลักเราก็งามงามคำเลยทุกคนด้วย วันหนึ่งวันหนึ่งเร็วเร็ว เพราะว่าคำปุ๊บก็มืดปั๊บเลย เอาเยอะไหมตา เอาหมดก่อนเลยปะ
พอแล้ว
เด็ดออกเพราะว่ามันแก่ด้วยมันออกดอก เดี๋ยวจะมาตัดแต่งใหม่อันนี้เด็ดออกไปว่านั่น เหลือแต่กิ่งที่ยังไม่มีดอกงามๆเด็ดต่อ ใส่หลายๆเนาะหอมๆ จริงๆเราไปซับเนาะไปซับซับซับแล้วก็ใส่แมงลักมก เหมือนสมัยโบราณอ่ะห่อห่อแล้วก็มกย่างอู้แซ่บไปทางไหนต่อไปทีนี้
แบบ
<laughs> เอาพริกไหม
ปล่อยตะไคร้ดิ
เอาตะไคร้ไปทีนี้ก็จะเลยไปเอาตะไคร้แล้วแต่ว่าตอนนี้ดูสวนก่อน ปายาเจแอบดูซอรถมาเช้ามันมีร่วง แต่ว่ามันอาจจะเกี่ยวกับน้ำแช่เขาหรือเปล่าเนาะมันมีลูกหนึ่งที่มันมันอ่อนมันหล่น แสดงว่าน้ำแช่แล้วมันทำให้เขาเป็น เอ่อโรค แต่ว่าปายาว่ามันอาจจะ เยอะเกินอะเครือหนึ่งมันก็เลย ไอ้นั่นเราเลี้ยงกันไม่ได้เนาะอาหารอาหารไม่พอ มีสองอย่างคืออาหารไม่พอก็ น้ำแช่น้ำขังปะเดี๋ยวเราจะไปเอาตะไคร้แล้วค่ำแล้ว นะพอเวลาเดินมามันก็หลบขึ้นได้ป่ามันย่านคน แต่ก่อนเด้อทุกคนแวะดูเพกาเห็นแวบๆกินได้ยัง อันเพกาอันนี้เขาบอกว่าพันทวายพันดกดกจนกิ่งหักเดี๋ยวเราจะมาดูกัน เห็นแวบๆคุณอะ มองเห็นไหมไกลๆนี่ ออกเลยเด้นั่นหน่วยหน่อยๆนั่นกำลังกินเลยเห็นไหม เขาบอกว่าพันทวายดกจนกิ่งหัก แม่นบบุ <laughs> ปะไปเอาตะไคร้ สองกิ่งเด้สองต้นสองต้นไม่ใช่สองกิ่งมีอยู่สองต้นสั่งมาสองต้นเนาะ มา มาเด้อบัดที่นี่จะเข้าป่าแล้วเด้อ <laughs> เข้าป่าตะไคร้ เออข้างในก็ ขางแปนเด้ เออ มีหอดผักหวานโอ้ยผักหวานปลายางามงาม เนาะ คนเราในปลูกอะไรก็งามได้เนาะ มาเบิ่งเดี๋ยวจะให้เบิ่งผักหวาน ถากยาออกให้วันนั้นนะ ถากยาออกให้ก็งามงามเด้แตก ยังมาโดนฝนทุกคนนะ จะมองเห็นไหม นี่ ยอดผักหวานปลายานะโอ้ยอวบ ถ้ามีจัก กำมือหนึ่งเนี่ยปลายาก็จะเก็บไปแกงอะไรเนี่ยผักหวานป่าทุกคน ซื้อมาต้นละเท่าไหร่นะตาต้นละร้อยบ่
สิบบาท
<laughs> จะคุยซะหน่อยว่าต้นละร้อยตาบอกต้นละสิบบาท <laughs> หายเด้เนาะมีอยู่สี่ต้นแต่ว่าต้นนู้นน่ะมันหายมันมันยังมองไม่เห็นเนาะเพราะว่าเขาอยู่ใต้ไอ้พี่เลี้ยง อันนี้ใหญ่กว่าพี่เลี้ยงนี่ พริกกระดกดกทุกคนไม่อยากจะคุยไม่อยากจะเหลาเหลาแล้วมันจะแหลม อันนั้นก็ดอกกระเจียวดอกดินปนกันซะอันนี้ก็ มีตะไคร้มีผักหวานนะเดี๋ยวจะไล่ฟังมีพริกขี้หนูพริกขี้หนูนั่นไม่ได้ปลูกนกปลูกของนกมีดอกดินมีดอกกระเจียว แล้วมาในนี่ก็มีผักหวานมีตะไคร้มีอีทือ ต้นหัวอีทือต้นอีทือนี่กินได้นี่ แซ่บแซ่บเลยนี่ปล่อยให้ปล่อยให้แพร่พันธุ์หลายก่อนโอ้หลายแล้วเด้อนี่เนาะแล้วก็มามีดอกแคนี่เอออันไหนเขาก็ปลูกไปเมื่อปลูกอย่างละนิดละหน่อยพอได้กิน อยากกินดอกอีทือเนี่ยมันไม่ออกดอกสักที อันนั้นก็จะกินดอกแคหรือไงก็ไม่รู้ <laughs> ไปหาเอาดอกแค
มะละหุ่งก็มีด้วย
หมักหุ่งก็มีหนูนะใครจะกินหมากหุ่งก็ได้นะจ๊ะ หมากหุ่งก็มีต้นเดียวกำลังปลูกเยอะรอดมาอีกต้นหนึ่ง อย่างอื่นไม่ให้ดูดอกมันมันจะไม่ได้กินแตงไทยที่เราปลูกไว้ก็จะไม่ได้กิน มันเฮบนี่มันเริ่มใบเหลืองแล้วไม่แม่นมันสิออกหัวแล้วบ่ทุกคน ปะยาก็เอามาปลูกเขาให้มาปลูกก็จักก็ออกหัวยังไงมันเฮบมันเหานี่แหละใครรู้บอกเบิ่งเด้อ ว่าเวลาเขาออกหัวเขาออกยังไง เดี๋ยววันหลังเราจะมาสกรรมอ่ามักอะไรนะ มันเทศ แต่ก่อนทุกคนจะคุดเข้าก็ต้องยกมือไหว้ก่อนเด้อก็ยังว่ามันเทศเนาะเขาเทศตลอดเวลาเดี๋ยวปายาจะมาดูอีกทีหนึ่งว่ามีหัวไหมเพราะว่าเขางามโพดย่านไม่ลงหัว ถ้าไม่ลงหัวจะให้พ่อบ้านตัดออกให้งัวตัดออกหมดเลยเราเอากิ่งแค่ไม่กี่กิ่งเอาไว้เสียบ เนาะเอาไว้ปลูก มันมันงามโพดยันไม่มีหัวให้กินดอกปลูกกันเลยปลูกไปอย่างละนิดละหน่อยเพราะว่างๆก็พูด เดี๋ยว เดี๋ยวจะบอกว่าปลูกอย่างละนิดละหน่อยแน่นแอดอีกแล้วรอบปีปีไหนรอบไหนฮะที่ปลูกบึ้อ โอ้ยที่แคบ มีคนเขาบอกว่าที่ไม่ใช่น้อยหรอก แต่หากปลูกของหลายปลูกอย่างละนิดละหน่อยแต่โอ้มันก็ปลูกอย่างละนิดละหน่อยเนาะบักอื้อเนี่ยแต่ก่อนปลูกบักอื้อต้องอยู่โหสูงรีบลูกบักใหญ่เลย อันนี้ไม่ได้ปลูกแล้วมาลงมันแทน มันกับมันไข่มันเห็บก็จักเขาออกหัวยังไงก็ไม่รู้ด้วยเขาให้มาปลูกก็เอามาปลูกเนาะมันกินแซ่บเขาให้ลองกินมันก็กินแซ่บก็เลยลองเอามาปลูก อู้ป๋าปะยา เยอะได้นี่ได้เยอะด้วยเดี๋ยวเอาไปแกงไปทอดแบ่งทอดให้เด็กน้อยด้วย จริงๆมันก็น่าแกงใส่ดอกแคได้ตาแกงส้มอ่ะ เอาปลารสต่ำเป็นน้ำแกงอะ ใส่ดอกแค หัวลมหนาวไม่รู้จักหัวลมหนาวออกหรือไง เครื่องเราได้ครบแล้วเนาะตะไคร้ เขาไม่ใส่ใบมะกรูดหรอกเนาะแกงอันนี้เขาไม่ใส่ดอก ก็มีตะไคร้ ข่าก็ไม่ใส่ใส่แต่ตะไคร้ก็พริกก็กระเทียม อ่ะได้แล้วไปเดี๋ยวเราจะไปเอาหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองที่เขาเห็นไว้อยู่ในบ้านเนาะ เอา <laughs> เฮ้ยเดินชนลวด ไปไปเตรียมหาเตรียมของเตรียมของทำกับข้าวค่ำแล้ว อ่ะปัจจุบันมีอะไรมั่ง แมงลัก ปลา หน่อไม้ดองเราทำเอง รู้ว่าไปวางจนอันนั้นขึ้น แมงมุมตะไคร้ หรือมีอย่างคือใบหม่อนอยู่ตรงนั้นแหละเอาใบหม่อนก่อน <laughs> เดี๋ยวมืดมองไม่เห็น นี่ เราจะใส่ใบหม่อนด้วยทุกคนแซ่บหั่นฝอยๆกินได้นะใบหม่อนนะ แซ่บน้ำเอาน้ำนัวเขาโอเคนี่มาเด้อใครอยากมากินเดี๋ยวสิแกงสู่กินแกงหน่อไม้ใส่ปลาหน่อย สำหรับคลิปนี้แค่นี้เลยจ้าขอบคุณนะคะสวัสดีจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายแกงปลาหน่อยใส่หน่อไม้ดอง